แสงโคมจริงๆ ไม่ได้ลอยจากไฟ แต่ลอยจากหัวใจคนทำ คืนเดือนเพ็ญในเมืองเหนือ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงโคมนับร้อยที่ลอยขึ้นช้าๆ ดอกปีบ เด็กหญิงตัวเล็กๆ กำลังทำโคมกระดาษกับคุณพ่อ เธอทำพังไปหลายครั้ง จนแทบอยากจะร้องไห้
โคมของหนูคงไม่มีโอกาสลอยแล้วล่ะค่ะคุณพ่อ
พ่อยิ้มและพูดเบาๆ
โคมไม่ได้ลอยด้วยไฟหรอกลูก แต่มันลอยด้วยหัวใจ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะลูก
ดอกปีบหยุดนิ่ง สูดลมหายใจ แล้วค่อยๆประกอบโคมใหม่อีกครั้ง เธอประคองมันไว้อย่างทนุถนอม จุดไฟเล็กๆข้างใน คราวนี้ โคมของเธอลอยขึ้นจริงๆ แสงนั้นสะท้อนในดวงตา อุ่นจนหัวใจเต้นแรง เธอยิ้มกว้างที่สุดในชีวิต เพราะรู้แล้วว่า ประเพณียี่เป็ง ไม่ได้มีไว้แค่ให้โคมลอยขึ้นฟ้า แต่มันคือวันที่เราปล่อยความทุกข์ แล้วส่งคำขอบคุณขึ้นไปบนท้องฟ้าแทน ประเพณียี่เป็ง สอนให้คนเหนือรู้จักศรัทธา และปล่อยสิ่งไม่ดีให้ลอยไปกับสายลม